ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ส่องลงมายังดวงชะตาของผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ขอไพ่ทำนายดวง ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกาถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอสามใบ ขอคำทำนายสามใบ ให้กับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ขอสามใบให้กับคำทำนายของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ The Emperor Eight of Cups Nine of Swords ผู้ที่เกิดวันจันทร์คะ คุณจะเป็นคนที่มีความสุขนะคะ ในช่วงนี้ คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาหนุนคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ มีความมั่นคงทางด้านการเงินการงานนะคะ และทางสังคม ดังนั้นเขาจะเป็นคนที่จะอุปถัมภ์ support คุณนะคะ ให้ได้มีความก้าวหน้า ให้ได้พ้นจากเรื่องราวความทุกข์นะคะต่างๆ ดังนั้นนะคะ คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างที่หวัง ความสุข ความหวัง ความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภหรือใดๆก็ตามนะคะ เพียงแต่คุณจะต้องมีความกระตือรือร้นนะคะ ที่จะไป เจรจาติดต่อหรือขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านี้ เพื่อให้ได้สำเร็จผลดังที่ตัวเองหวัง ใครที่ต้องการอยากจะให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการงาน คุณสามารถที่จะไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่หรือเดินเรื่องนะคะ เพื่อขอความ support ขอความสนับสนุนหรือทำให้เส้นทางของคุณนั้นมันสะดวกมันง่ายขึ้น มีคนคอยที่จะเกลี่ยทางให้ทางเดินของคุณนั้นมันราบรื่นขึ้นนะคะ บางคนอาจจะติดต่อในเรื่องของความรักค่ะนะคะ ความรักของคุณจะมีการเข้าหาผู้ใหญ่ อาจจะพากันไปพบปะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง หรือจะเป็นเรื่องของการให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาคุยกันนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีเรื่องของการมั่นหมายนะคะ การแต่งงานเกิดขึ้นถือได้ว่าเป็นเรื่องของความสุขค่ะ การติดต่อผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือเป็นเรื่องของความสุขนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณที่เกิดวันจันทร์นะคะ ใครที่ต้องการความก้าวหน้าต่างๆ การที่จะคุณ คุณจะพบกับความสำเร็จความก้าวหน้านะคะ จะต้อง ได้รับการยอมรับหรือการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ซึ่งคุณเองจะต้องมีความกระตือรือร้นค่ะ ที่จะเข้าหานะคะ ดังนั้นถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่คุณจะพบกับความสุขโดยได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ วันอังคาร ขอคำทำนายสามใบให้กับผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ สองไม้เท้า หนึ่งเหรียญ Wheel of Fortune โอ้ คุณวันอังคารคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโตลาภก้อนใหญ่ คุณอาจจะถูกหวยนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกา หรือวันที่ หนึ่ง ธันวานี้นะคะ เพราะว่า Wheel of Fortune มาแล้วนะคะ วงล้อแห่งโชคชะตา อาจารย์เรียกว่าไพ่ถูกหวย ใครที่ได้ไพ่ใบนี้ถือได้ว่าโชคดีมากๆ คุณมีโอกาสที่จะได้โชคจากการเสี่ยงนะคะ เสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ มีโอกาสถูกรางวัลนะคะ และยังได้ไพ่ Eight of Pentacles นะคะ ซึ่งเป็นไพ่แห่ง โชคลาภเงินทองที่ตกเข้ามือ โชคก้อนใหญ่เงินก้อนโตเข้าสู่มือคุณแล้วนะคะ เอาเป็นว่าคุณได้ ไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ไพ่นี้ก็คือไพ่สองไม้เท้า สองไม้เท้าก็คือเรื่องของความสำเร็จค่ะนะคะ ดังนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภเงินทอง มีโอกาสที่จะร่ำรวย คุณอาจจะซื้อหวยแล้วถูกหวยนะคะ รางวัลใหญ่ๆ แต่ว่าจะเป็นรางวัลใหญ่หรือรางวัลเล็กนั้นนะคะ ก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนซึ่งมีมาไม่เท่ากันนะคะ พื้นฐานดวงแตกต่างกัน ดังนั้นถือได้ว่ามีโอกาสที่จะมีโชคค่ะ คุณวันอังคารคะ ดีมากๆเลยนะคะ คุณจะมีโชคยังไงในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกาถึง หนึ่ง ธันวานั้นนะคะ ก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะคะ คุณอาจจะเดินทางไปเหนือมาใต้หรือไปไหนก็อาจจะแวะข้างทาง แวะซื้อลอตเตอรี่นะคะ ไว้บ้างก็ดีนะนะคะ แต่อาจารย์ไม่แนะนำว่าให้เทกระเป๋าซื้อนะนะคะ ควรจะมีโชคซื้อใบเดียวก็ถูกนะคะ หรือว่าคุณจะไปไหนนะคะ ไปกับแฟนนะคะ ลองไปคู่เนาะ ลอง ลองให้แฟนเนี่ยหยิบลอตเตอรี่ให้ หรือว่าไปเลือกลอตเตอรี่กับแฟนก็ได้ หรือถ้าไปกับลูกนะคะ ก็ลองให้ลูกหยิบลอตเตอรี่ให้ก็ได้ คือจะเป็นลักษณะของการที่เดินทางแล้วมีโชค หรือไปกันเป็นคู่นะคะ แล้วมีโชคนะคะ โอกาสดีมากๆเลย ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสที่จะรวยปังนะคะ ได้เงินก้อนโต ได้ลาภก้อนใหญ่ เงินทองเข้ามือนั่นเองค่ะ ต่อไปวันพุธนะคะ ขอสามใบ ขอคำทำนายสามใบให้ผู้ที่เกิดวันพุธค่ะ ห้าถ้วย สองดาบ King of Cups ผู้ที่เกิดวันพุธคะ ใครที่กำลังอกหักรักคุดเสียอกเสียใจทุกข์ใจอยู่นะคะ โดนทิ้งหรือว่าผิดหวังในเรื่องใดๆก็ตามนะคะ คุณจะพบกับทางเลือกค่ะ คุณจะมีทางเลือก คุณไม่ได้มาถึงทางตัน แต่คุณมาถึงทางแยกที่จะตัดสินใจเลือกชีวิตของตัวเองว่าจะ move on ดี หรือจะยังคงอยู่แบบนี้ดีนะคะ หรือคุณอาจจะผิดหวังในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะตัดสินใจว่าคุณจะยังคงทำงานอยู่ที่เดิม หรือคุณจะออกจากงานดีนะคะ ไม่ว่าเรื่องใดๆที่ทำให้คุณเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจนะคะ คุณจะพบกับทางเลือกทางออกของคุณ คุณจะเลือกว่าเส้นทางไหนที่คุณควรจะตัดสินใจนะคะ โดยการตัดสินใจของคุณนั้นนะคะ จะเป็นการตัดสินใจที่ส่งผลให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ King of Cups บุรุษผู้มีจิตใจดีจิตใจงามนะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะพบกับความสุขด้วยการตัดสินใจของตัวคุณเองค่ะ เอาเป็นว่าสิ่งร้ายๆที่ผ่านมากำลังจะคลี่คลาย คุณกำลังจะพบกับทางออกและมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะมีอารมณ์ที่เบิกบาน จิตใจของคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ความท้อแท้ความสิ้นหวังจะหมดไปนะคะ ออร่าสง่าราศีและโอกาสใหม่ๆกำลังจะเปิดต้อนรับคุณนั่นเองค่ะ วันพฤหัสบดีขอสามใบให้กับการทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เก้าถ้วย The High Priestess Page of Pentacles ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีคะ ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของความรักนะคะ ที่เยอะแยะมากมายนะคะ อุดมไปด้วยความรัก คุณอาจจะมีความรักแบบรักซ้อน หรือเกิดรักซ้อนขึ้นมาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ซึ่งมันจะไม่ได้ทำให้คุณน่ะต้องเสียอกเสียใจนะคะ หรือว่ามันต้องทุกข์ใจมากมายนะคะ รักซ้อนที่เกิดขึ้นมานี้อาจจะเป็นรักซ้อนที่เอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้กับคุณนะคะ การที่คุณมีรักซ้อนขึ้นมา ถ้าหากคุณเป็นคนโสดแล้วมีรักซ้อนขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่เข้ามาช่วยเหลือบางคนนะคะกำลังตกอยู่ในสภาวะที่ ขาดแคลนนะคะ การที่มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ โดยเขาเข้ามาแน่นอนแหละ เขาหวังที่จะผูกสมัครรักใคร่นะคะ กับคุณ แล้วแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้อิสระ มันอาจจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนนะคะ แต่เขาจะมาเอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้กับคุณนะคะ มีการสนับสนุน support ในเรื่องของการเงินการทอง ดังนั้นถือได้ว่ารักซ้อนนะคะ ที่เกิดขึ้นมานี้เพื่อที่จะเข้ามาช่วยคุณนะคะ ก็ไม่ใช่หมายถึงทุกคนนะ ที่จะเกิดรักซ้อน บางท่านบางคนผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีบางท่านบางคน อาจจะอยู่ในสภาวะที่ว่าเอ่อกำลังลำบากนะคะ กำลังลำบาก ชีวิตกำลังลำบาก ไม่มีเงินใช้ แล้วมีใครเข้ามาหยิบยื่นผลประโยชน์ให้นะคะ ให้การ support คุณ คุณรับเอาความสัมพันธ์นั้นมา รับความช่วยเหลือนั้นมา ซึ่งเขาจะมีการให้เงินให้ทองนะคะ หรือช่วยเหลือให้คำปรึกษาต่างๆ เอื้ออำนวยผลประโยชน์ต่างๆให้กับคุณ โดยที่คุณเองคุณก็เต็มใจที่จะยอมรับนะคะ โดยที่คุณก็รู้ว่าเขานั้นไม่โสดหรือเขามีแฟนแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เอาเป็นว่าเป็นไปตามดวงชะตานะคะ บางคน เบื้องบนน่ะส่งลงมาเพื่อให้เพื่อให้มาช่วยคุณน่ะนะคะ คุณกำลังตกที่นั่งลำบาก กำลังไม่มีเงินใช้ กำลังทุกข์นะคะ กำลังเศร้ากับปัญหาต่างๆมากมาย แล้วมีใครหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ เหมือนคนตกน้ำอะค่ะ ฟางเส้นเดียว ฟางเส้นเดียวก็จะคว้าเอาไว้ ก็เช่นเดียวกันนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตนะคะ ที่เบื้องบนน่ะนะคะ โชคชะตาเขาส่งคนเข้ามาเพื่อที่จะช่วยคุณ แต่ว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี้ยมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์พร้อม perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อาจจะมีตำหนิบ้าง แต่มันก็เป็นช่วงชีวิตหนึ่งที่เหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ลอยมาให้คุณ ซึ่งคุณกำลังจะจมน้ำ คุณก็จำเป็นที่จะคว้าเอาไว้เพื่อความอยู่รอดนั่นเองค่ะ ต่อไปวันศุกร์ค่ะ ขอสามใบให้กับผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ สิบเหรียญ Wheel of Fortune โอ้โห วันศุกร์คะ ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยว่าเงินทองทรัพย์สมบัติมรดกที่ดินบ้านรถยนต์นะคะ อสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินสริงคารกำลังจะเข้ามาหาคุณที่เกิดวันศุกร์ค่ะ Wheel of Fortune มาอีกนะคะ อาจารย์เรียกว่าไพ่ถูกหวยคุณจะมีโชคมหาศาลนะคะ แถมได้ไพ่ใบสุดท้าย The Empress อีกนะคะ โอ้เฮงปัง รวยนะคะ The Empress ก็คือ ราชินี อำนาจวาสนาอำนาจวาสนาความสบายอกสบายใจนะคะความที่จะมีคนห้อมล้อมนะคะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขกายสบายใจมากๆเลยนะคะคุณจะร่ำรวยค่ะนะคะคู่ที่เกิดวันศุกร์คะดวงคุณเฮงดวงคุณปังดวงคุณรวยมากๆเลยนะคะจะมีโชคทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะจะได้มรดกหรือได้รับที่ดินบ้านหรือรถยนต์ได้ของใหญ่นะคะโดยที่มันเป็นดวงของคุณละดวงโชคนะคะโชคก้อนใหญ่หมุนเข้ามาหาคุณหนุนดวงให้คุณได้สุขกายสบายใจนะคะร่ำรวยมั่งคั่งมีอำนาจมีวาสนารวยปังรวยแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพราะว่าไพ่สามใบเนี่ยคือไพ่พลังงานบวกบวก A บวกบวกดีมากๆเลยนะคะความร่ำรวยกำลังจะเข้าสู่ผู้ที่เกิดวันศุกร์เอ๊ะจะรวยได้ยังไงเสี่ยงโชคค่ะนะคะโชคหนักโชคใหญ่เนี่ยนะคะมาถึงขนาดนี้แล้วทรัพย์สินสริงคารมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะคุณจะทำยังไงดีเพื่อที่จะเปิดดวงรับโชคใหญ่ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เลยค่ะนะคะแต่อย่าซื้อแบบเทกระเป๋านะนะคะซื้อเอาไว้เสี่ยงเพราะว่าการทำนายนี้มันก็เป็นการทำนายแบบโดยรวมเนาะไม่รู้ว่าคุณวันศุกร์คนไหนที่จะดวงเฮงดวงปังยักษ์ใหญ่ขนาดนี้นะคะดวงรวยแบบยักษ์ใหญ่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ก็ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เปิดโชคเปิดดวงเผื่อจะเป็นคุณก็จะได้รวยปังๆนะคะทั้งร่ำรวยทั้งโชคดีทั้งมีอำนาจวาสนาเข้าสู่ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันศุกร์นี้แล้วนะคะ วันที่สิบหกพฤศจิกากับวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นี้นะคะลองเสี่ยงดูเนาะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เผื่อจะได้โชครางวัลใหญ่นะคะซึ่งบางคนก็อาจจะได้โชคจากทางอื่นนะไม่ใช่ว่าจะได้จากการเสี่ยงโชคอย่างเดียวบางคนอาจจะได้รับมรดกนะคะบางคนอาจจะรวยจากผลกำไรนะคะทำธุรกิจที่รวยที่ปัง ยอดขายสูงมากหรือบางคนนะคะซื้อหุ้นขายหุ้นช่วงนี้นะคะปรากฏว่าขายหุ้นได้กำไรเป็นล้านล้านก็มีค่ะนะคะคนดวงมันจะรวยยังไงมันก็ต้องรวยมันหนีไม่พ้นนั่นเองนะคะฟ้าเปิดแล้วดวงกำลังดีนะคะก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งโชคลาภที่จะเข้าสู่ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เราจะมาดูกันที่วันเสาร์นะคะขอคำทำนายสามใบให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ The Hermit สิบ สิบดาบ และ The Moon โอ้พอมาถึงวันเสาร์ปุ๊บนะคะ ความหดหู่มาทันทีทันใดนะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์คะ คุณจะต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คือคุณอาจจะไม่สบายกายไม่สบายใจเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจนะคะ คุณอาจจะเกิดความหมองเศร้าป่วย เข้าโรงพยาบาลผ่าตัด มีความทุกข์ใจวิตกกังวลโรคภัยไข้เจ็บที่เผชิญนี้จะรักษาไหม จะรักษาให้หายหรือเปล่า คุณมีความวิตกกังวลมากๆเลยนะคะ ดวงคุณมีเคราะห์นั่นเองนะคะ หรือคุณอาจกำลังจะเผชิญปัญหาหนักถูกฟ้องร้องนะคะ ถูกเบียดเบียนถูกกระทำนะคะ ทั้งร่างกายและจิตใจให้ทุกข์ทนทรมานนะคะ คุณมีเคราะห์มากๆเลยผู้ที่เกิดวันเสาร์ อาจารย์แนะนำให้คุณไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ ถวายสังฆทานเลยนะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะ วันที่สิบเก้าเนี้ยเป็นวันเป็นวันเพ็ญเดือนสิบเดือนสิบสองวันพระใหญ่นะคะ ไปถวายสังฆทานนะคะ ตอนเช้าไปถวายสังฆทาน ซึ่งสังฆทานที่คุณจะถวายเนี้ยอาจารย์แนะนำว่า ประกอบไปด้วย หนึ่ง อาหารแห้งนะคะ สอง ผ้า อาบน้ำฝนหรือผ้าไตรจีวร สาม นะคะ พระพุทธรูปนะคะ หน้าตักไม่ต่ำกว่า สี่ นิ้ว ไปถวายสังฆทานอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามาเบียดเบียน ที่กำลังจะทำให้คุณต้องทุกข์กายทุกข์ใจหรือมีโชคร้ายต่างๆ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่จะเข้ามาทำให้คุณเนี่ยต้องเดือดร้อนเนี่ยรับเอาบุญนี้ไปและโปรดอโหสิกรรม ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยมีความสุขความเจริญ และขอให้คุณมีโชคลาภนะคะ จากนั้นตอนกลางคืนไปลอยกระทงนะคะ ไปลอยกระทง เอ่อ เพื่อที่จะไปขอขมาพระแม่คงคาและ สวดคาถาพระอุปคุตนะคะ เพื่อบูชาพระอุปคุต พระอุปคุตเป็นเป็นพระอรหันต์หลังสมัยพระพุทธกาลนะคะ เพื่อที่จะขอบารมีแห่งพระอุปคุตเนี่ยช่วยปราบมารที่มาผจญชีวิตของคุณ และบันดาลโชคลาภเงินทองนะคะ ให้กับคุณนั่นเองนะคะ สองเคล็ดนะคะ ที่จะแนะนำให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์เพื่อที่จะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา และให้บังเกิดโชคลาภในดวงชะตาของคุณนะคะ อาจารย์ได้ทำคลิปพระอุปคุตแล้วก็คาถา บูชาพระอุปคุตตอนที่เราจะลอยกระทงไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะแปะ ลิงก์ไว้ให้นะคะ ดังนั้นให้คุณที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะคะทำเนาะเพื่อที่จะได้มีชีวิตที่มันอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็มีโชคมีลาภตามมาค่ะ มาวันสุดท้ายค่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ขอสามใบ ทำนายดวงให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ สี่ถ้วย Strength และ Lovers เอาละค่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะคุณใครใครใครที่กำลังรอคอยความหวังความรักอยู่นะคะ ความรักสดใสมากๆเลย ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์คะนะคะ คุณที่ปรารถนานะคะ คุณที่แอบรักใคร ปรารถนาที่จะได้ครองคู่ ได้มีความสัมพันธ์นะคะ กับใครบางคนที่คุณเฝ้าคอยอยู่นั้น คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จค่ะนะคะ ในวันลอยกระทงนี้ลองชวนคนที่คุณหมายปอง คนที่คุณแอบรักเนี่ยไปลอยกระทงดูนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบรัก ได้มีความสุขในเรื่องของความรัก ได้มีรักที่สมหวังนะคะสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ คุณสามารถที่จะเอื้อมถึงได้ คุณมี power คุณมีอำนาจวาสนาพอที่จะเอื้อมถึงในสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วความรักของคุณจะประสบความสำเร็จ ได้ครองคู่ ได้มีความรัก ได้เกิดความรักขึ้นมานะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะรุ่งในเรื่องของความรักนะคะ ดวงความรักเปิดค่ะ ในช่วงนี้นะคะ มีหวังมีโอกาสทีเดียวเลยนะคะ ใครที่ ผิดหวังในเรื่องของความรักนะคะ คู่ครองคนรักของคุณไม่เป็นดังใจนะคะ อยากให้เขาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนั้น แต่เขาก็ไม่เป็นอย่างที่เราใจอย่างที่ใจเราหวังนะคะ ในช่วงนี้ถือได้ว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาได้ไพ่ The Strength นะคะ ผู้หญิงที่มีอำนาจมากกว่าผู้ชายนะคะ หรือถ้าผู้ชายได้ก็ได้นารีอุปถัมภ์แสดงว่าคุณน่ะจะสามารถที่จะ ทำให้คนรักเนี่ยเป็นไปอย่างที่คุณต้องการได้ เขาจะว่าง่ายขึ้นนะคะ เขาจะช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณมากยิ่งขึ้น แล้วส่งผลให้ความรักของคุณนั้น มันหวานชื่นขึ้น มันโรแมนติกขึ้น มันรักกันมากขึ้น ดวงความรักอยู่ในเกณฑ์ดี สมหวังมีความสุข และมีความโรแมนติกนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะเอาละค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นการทำนายดวงนะคะ ให้กับคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็พอที่จะเป็นไกด์ไลน์ให้กับคุณๆนะคะ ได้มีความหวังหรือว่าได้ระมัดระวังในคำเตือนที่ไพ่ได้แนะนำพร้อมเคล็ดเสริมดวงที่อาจารย์เสริมให้ด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามที่รับชมการทำนายดวงในครั้งนี้ค่ะ ใครที่ยังไม่ติดตามนะคะ กดติดตามเอาไว้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ มารับพลังงานบวกนะคะ แนวทางในการใช้ชีวิตไกด์ไลน์ต่างๆจากการทำนายไพ่ทาโร่จากดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่พร้อมเคล็ดเสริมดวงดีๆที่จะช่วยให้ชีวิตเฮงปังหลุดพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจที่คุณเผชิญอยู่และมีชีวิตที่มีความหวังมีความสุขค่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ